แล้วทำไมกูถึงได้เป็นสีน้ำเงิน
Thank you แล้วมึงก็บังทุกคนอีเบล
ทุเรศ กูไม่อยากเป็นสีน้ำเงิน
มึงก็ไปเปลี่ยนสี
ทีนี้
สีเหียว
ใครเอาสีแดงของกูไปมึงว่าไงนะ
กูนี่ไงมึงจะทำไม กูจะเป็น Family Boy
ทรงผม กูนี่มันห้าวดองๆ
Don't kill me please
สุดจะเท
คือแบบก็คือ
่
เข้าแถว
ใครมันเป็น impostor
เอาละ
เราไม่ได้เป็น
พี่สีพี่สีอยู่ไหน
พยูนไม่ได้ฆ่า
พี่สี พี่สีสีอะไร
กูขัดจรวดอยู่
เบ
ไม่ต้องพูด
เอาเลยไม่กูแค่บอกตำแหน่งว่ากูอยู่ไหน
เดี๋ยวมึงโดนปาดแรกนะเว้ย
ก็มีแต่มึงนั่นแหละปาดแรก
มึงก็ชอบปาดแรก
ไม่
ระวังไอ้ฆาตกรบริสุทธิ์ เจ็บหรือเปล่า
เจ๊บริสุทธิ์ได้แหละ
อ้าว
อ้าว
เจ็บเสียให้หมีเบลแล้วเหรอวะ
เสียจริงไปแล้ว
อืม
อ๋ออีห่า อีวันมึงกดทำเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงกดทำไม
กูรู้ว่าปุ่มมันล่อตาล่อใจ
ใครชื่อหีวะ กูถามแค่นี้เลย
สีเหลืองก็
เมียมึงอะ
เมียมึง
เมียมึงไง
หีดำด้วยนะบอก
สีด
อ้าว
นัวเฉย
อ้าว
บอกเลเวล1เหี้ย
ฆาตกรเลเวลหนึ่ง
ลงโทษ คิดบนหัว
อ้าว
สรุป report โหวตไปแม่งกลายเป็นฆาตกร
อ้าว
อ้าว
อีควาย
ฆาตกรเลเวลหนึ่ง